สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานจับสลากนะฮะ จากเรื่อง Dragon Ball Z ตัวนี้จะเป็น World ของ Dokkan Battle นะฮะ เป็นตัวครบรอบ หก ปีนะฮะ Six Anniversary นะฮะ กับตัวของปังจังนั่นเอง ซึ่งมันคือจะเป็นตัวของการ์ดใน Dragon Ball Dokkan นะฮะ นี่มันจะเป็นการ์ดใบนี้นี่เป็น แอล อาร์ ด้วย นี่ นะฮะ ก็คือนี้ก็จะทำออกมาเป็น figure อยู่หลายตัวเหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวรางวัล E นี่เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะฮะ อันนี้เป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ ด้านบนนะฮะกับด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา อ่ะ ตัวในนี้นะฮะ มันจะเป็นลักษณะ อ่ะ แบบนี้ นี่ ชุบ ตัวจะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะ ก็คือมาเป็นตัวเต็มๆ มีเสา แล้วก็มีฐานนะฮะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวปังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมาในชุด ชุดผึ้งเนาะ แบบนี้ มันก็จะมี detail ก็คือมีปีก นี่จะเป็นสีแบบใสๆมาให้นะฮะ นี่ ชุดก็คือจะเป็นชุดจาก จี ที อันนี้ที่ผมก็จะมีเหมือนเป็นหนวดแมลงนะฮะ นี่ อาจจะโดนทับมาจนปิดเบี้ยวนิดนึง แล้วก็จะมีเสริมพู่ตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนผึ้งเพิ่มเข้ามาตรงมือ แบบนี้จะเป็นขาวๆเนาะ ชุดเนี่ยจะไม่ได้ไฮไลท์ นะฮะ ไม่ได้ไฮไลท์ส่วนไหนมา เท่าไหร่ จะเป็นสีชุดปกติเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสานะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ เหลืองใสแบบนี้ ตัวฐานก็จะเป็นเหลืองใสแบบนี้เหมือนกันนะฮะ แบบนี้นี่ โอเค เดี๋ยวเรามา ประกอบร่างดูกันเลยดีกว่ามานะฮะ ตัวเสาเนี่ยจะเสียบเป็นด้านข้างของปังอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ นี่ อ่า แล้วก็เสียบเป็นเสาลงไปแบบนี้ จะเป็นตัวเหมือนบินไปข้างหน้าอย่างนี้อยู่ นี่ นี่นะฮะ น่ารักฮะ ตัวปังตัวนี้น่ารักมากเลย นี่ รายละเอียดก็ถือว่าสวยฮะตัวนี้ นะฮะ อันนี้ความสูงของตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ เนี่ยเสาถึงปลายหัวอยู่ที่สิบ แปดเซน นะฮะ ตรงนี้ถึงปลายผมตรงนี้อยู่ที่สิบแปดเซนนะฮะ ก็ถือว่าไซส์กำลังโอเคเลย เพราะปังก็ไม่ได้ตัวใหญ่อยู่แล้วนะฮะ อันนี้ นี่ใครชอบเกมการ์ดอันนี้เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเหมือนกันนะฮะตัวนี้ จริงๆชุดนี้ถ้าเล่นเกมมาเนี่ยต้องมีทั้งชุดเลยนะเอาจริงแล้ว แต่วันนี้เราได้มาตัวเดียวฮะ <laughs> ก็เลยเอามารีวิวแค่ตัวเดียวนั่นเองนี่ โอเคถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันครับกับ Dragon Ball Dokkan Battle นะฮะตัวจับฉลากรางวัล E นั่นเองนะฮะวันนี้เราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของ OHHO TOYs ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ